สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้ก็วนมาอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ มีเลขลาวอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2566 เนาะ ก่อนหน้านี้นะคะ แนวทางเลขลาวนะคะ เซียนซองก็ได้ลงบทสัมภาษณ์ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนะคะ ได้ลงไปแล้วเนาะ ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วยังบ่เห็นคลิปของพ่อกะฝากเข้าไปค้นเบิ่งนำแน่ เซียนซองลงเรียบร้อยแล้ว งวดเมื่อกี้นะคะ งวดวันพุธเนาะ เลขพ่อกะเข้าเต็มๆ คุณพ่อคุณแม่ แล้วมื้อนี้นะคะ พ่อเซียนสุระนะคะก็มั่นใจแฮงคักว่ามื้อนี้เข้าอีกแน่นอนว่าซั่น จังใดก็ฝากเข้าไปเบิ่งแนวทางของพ่อนำนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เซียนซองจะมาพูดถึงแนวทางเลขลาวนะคะ รวม 5 สำนักด้วยกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ประกอบด้วยอาหลง น้องโอเล่ เซียนโคราช เซียนสิรินธรนะคะ แล้วก็พ่อเซียนสองห้องนั่นเองค่ะ มื้อนี้ครบอีกคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ ครบองค์ประชุมว่าซั่น ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้ก็สิโชว์หลักฐานเก่าก่อนคือเก่านะคะ ว่าวันพุธที่ผ่านมา มีของผู้ใดเข้าแน่นะคะ นี่ เริ่มกันที่อาหลงนะคะ อันนี้หลักฐานเก่าเด้อจ้า อย่าฟ้าวแคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาหลงเนาะ ให้ตัวเลขมาซ้ำนี่ละคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เข้า 0330 เต็มๆ นะคะ นี่ ล่างสี่ตัวนะคะ อาหลงเข้ามาสองงวดติดแล้วคุณพ่อคุณแม่ งวดวันจันทร์ก็เข้านะคะ งวดวันพุธก็เข้า มื้อนี้น่าจับตามองมากๆ ถ้าผู้ใดได้ติดตามเลขลาวเนาะ ทางช่องบุญนำโชคมาตั้งแต่แรกๆ นะคะ ตั้งแต่บุญนำโชคเฮ็ดเลขลาวใหม่ๆ อาหลงนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ เป็นผู้บุกเบิกก็ว่าได้นะคะ <laughs> อยู่คู่ช่องบุญนำโชคมานานมากนะคะ แล้วก็สถิติของเพิ่นนี่บ่ธรรมดานะคะ ถ้าเพิ่นได้เข้า ถ้าดวงเพิ่นกำลังมานะคะ เข้าติดต่อกันดีขนาด หลายท่านหลายคนก็ได้โชคได้หมานำอาหลงมาพอสมควรอยู่นะคะ ตั้งแต่เพิ่นมาปล่อยแรกๆ พุ้นเนาะ นี่ แล้วนี่ ดวงเพิ่นกำลังมาอีกแล้วดิคุณพ่อคุณแม่ เข้าต่อกันสองงวดแล้ว ต้องมาลุ้นมื้อนี้ว่าสิเข้าเป็นงวดที่ 3 อีกบ่นะคะ แล้วก็มีของพ่อเซียนสองห้องเนาะ นี่นะคะ พ่อเซียนสองห้องตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองนะคะ แล้วก็ตัวจับคู่ก็ไปเข้าเลขล่างหกตัวนะคะ 49 นะคะ ล่างหกตัวสำหรับพ่อเซียนสองห้องเนาะ แล้วก็ของ เซียนสิรินธรนะคะ เซียนสิรินธรกับเขาวิ่ง 4 กับวิ่ง 0 นะคะ ส่วนน้องโอเล่นะคะ ก็เข้าวิ่ง 9 แล้วก็วิ่ง 6 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ เอามาโชว์ให้เบิ่งกันซื่อว่ามื้อนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ตัดสินใจถืกว่ามื้อนี้เป็นตาตามของไผนะคะ เป็นตาเบิ่งแนวทางของผู้ใดเนาะ เพราะว่าหลายท่านหลายคนกะงวดก่อนกะอาจจะบ่ได้เห็นแนวทาง อาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปนะคะ เซียนซองก็เลยเอามาทวนให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะ เฮามาเบิ่งมื้อนี้กันดีกว่านะคะ แนวทางเลขลาวนะคะ ประจำงวดวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2566 ค่ะ มื้อนี้วันศุกร์แล้ว แม่นบ่คุณพ่อคุณแม่ เนาะ ถืกแล้วเนาะ มื้อนี้วันศุกร์นะ <laughs> หวังว่าเซียนซองจะบ่เบิ่งวันที่ผิดนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เซียนซองขอเริ่มแนวทางแรกนะคะ ที่อาหลงเลยก็แล้วกันนะคะ นี่ แค่นี้คือเก่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ แนวทางเลขลาววันนี้ของอาหลงค่ะ วันนี้อาหลงให้เด่นวิ่งรูดไปที่ 5 กับ 4 เด่นมากคือ 5 นะคะ จับคู่มาให้นะคะ ก็มี 51 52 53 54 41 42 แล้วก็ 43 ค่ะ เจ็ดหางเท่านั้น มีเท่านี้ค่ะ ที่อาหลงให้มาในมื้อนี้ แคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ อันนี้สำนักแรกนะคะ ต่อค่ะ ต่อสำนักที่สองเลยนะคะ ต่อกันที่น้องโอเล่ค่ะ แน่ โอ้ มื้อนี้น้องโอเล่ก็ให้แคนคือกัน คุณพ่อคุณแม่ แนวทางเลขลาววันนี้ของน้องโอเล่นะคะ น้องโอเล่บอกว่า วิ่งรูดไปที่ 0 กับ 2 ว่าซั่น จับคู่มาให้นะคะ ก็มี 03 04 05 08 09 23 24 25 28 29 ค่ะ และกะโตที่เน้นแฮงนะคะ เน้นๆนะคะ เม็ดเดียวว่าซั่นก็คือ 2002 คุณพ่อคุณแม่ น้องโอเล่เน้นโตวิ่งโตรูดสิจับคู่มานำกันว่าซั่น โอ้ย ส่วนโตอื่นๆนะคะ เน้นโตอื่นก็มี 08 09 แล้วก็ 28 29 อันนี้ก็คือโตที่น้องโอเล่ชอบส่วนโตเนาะ แต่โตเน้นแฮงพี้ คุณพ่อคุณแม่ เม็ดเดียวว่าซั่น 20 ว่าซั่นเด้ มานี่มาเบิ่งในส่วนเลข 3 โตของน้องโอเล่มื้อนี้ค่ะ ให้มาห้าหางเท่านั้นนะคะ ก็มี 302 024 025 802 แล้วก็ 902 ค่ะ โตเน้นในส่วนเลข 3 โตของน้องโอเล่ก็คือ 302 802 แล้วก็ 902 เด้อคุณพ่อคุณแม่ เซียนซองขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้ของน้องโอเล่นะคะ ต่อกันเลยนะคะ ต่อกันที่เซียนโคราชค่ะ โอ้ย มื้อนี้แต่ละเซียนคัดเน้นพิเศษอีหลีคุณพ่อคุณแม่ แคนทุกคนนะคะ ตัวเลขบ่หลายเลยมื้อนี้ แต่ละคนปล่อยมาคือคัดให้คักแน่ นี่นะคะ นี่คือของเซียนโคราชวันนี้นะคะ วันนี้ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่บนค่ะ วิ่งรูดบนคือ 3 กับ 9 เด่นมากคือ 3 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 6 หางเหมือนเดิมนะคะ ตามสูตรเดิมของเซียนโคราชนะคะ ก็มี 30 31 39 97 70 แล้วก็ 75 ค่ะ ชุดรองวันนี้ 3 หางนะคะ รองไปที่ 50 15 แล้วก็ 32 นั่นเองค่ะ ส่วนตัวที่เซียนโคราชมักเป็นพิเศษเนาะ ชอบไปที่ 31 แล้วก็ 97 นั่นเองค่ะ วันนี้ฝากเลข 3 ตัวมาให้ FC พิจารณา 3 หางด้วยกัน แล้วก็เลข 4 ตัวอีก 3 หางเหมือนกันนะคะ เลข 3 ตัวก็มี 731 931 730 ค่ะ เซียนโคราชมักไปที่ 731 นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ส่วนเลข 4 ตัววันนี้ก็คือ 9731 5931 แล้วก็ 5731 ค่ะ เลข 4 ตัวเซียนโคราชเน้นไปที่ 9731 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ ยาวต่อคุณพ่อคุณแม่ ต่อกันเลยนะคะ ต่อกันที่เซียนสิรินธรค่ะ เอ้ย แต่ละเซียนคัดคักคัดแน่มื้อนี้คุณพ่อคุณแม่ นี่ แนวทางเลขลาววันนี้ของพ่อเซียนสิรินธร เด่นวิ่งรูดคือ 9 กับ 3 รอง 4 เน้นตัววิ่งตัวรูดเช่นเคยนะคะ ตัววิ่งตัวรูดพ่อพลาดยากเด้อคุณพ่อคุณแม่ จับคู่มาให้นะคะ ก็มี 60 63 64 70 73 74 ฝากกัน 2 หางนะคะ กันไปที่ 14 แล้วก็ 17 ค่ะ เลขจับคู่พ่อเซียนสิรินธรมักไปที่ 60 กับ 70 ว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่ ส่วนเลข 3 ตัววันนี้ให้มาแค่ 4 หางเท่านั้นนะคะ ก็มี 494 694 394 แล้วก็ 194 ค่ะ พ่อเซียนสิรินธรมักไปที่ 394 แล้วก็ 194 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มีเท่านี้ โอ้ย บาดนี้มื้อนี้ คือหน่อยดีแท้ ตัวเลขมื้อนี้นะคะ แต่ละเซียนเพิ่นคัดมาเต็มที่เลยนะคะ อ้าว บาดนี้มาเบิ่งแนวทางสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ปิดท้ายกันที่พ่อเซียนสองห้องค่ะ นี่ แนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนสองห้องนะคะ ให้เลขหลักมาเหมือนเดิมนะคะ เลขหลักวันนี้ก็มี 0 มี 1 มี 3 มี 4 มี 6 มี 7 ค่ะ ส่วนถ้าใครชอบวิ่งชอบรูดนะคะ พ่อเซียนสองห้องบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่ 1 กับ 6 ค่ะ จับคู่มาให้ 9 หางนะคะ ก็มี 04 06 07 14 16 17 34 36 37 ค่ะ เลขลาวมื้อนี้นะคะ พ่อเซียนสองห้องมักแฮงไปที่เลขติด 6 คุณพ่อคุณแม่ ชอบไปที่ 06 16 แล้วก็ 36 นั่นเองค่ะ เซียนสองวงกลมไว้ให้แล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ชัดเจนนะคะ ครบแล้วนะคะ คลิปนี้รวม 5 สำนักด้วยกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาหลง แนวทางของน้องโอเล่ แนวทางของเซียนโคราชนะคะ แนวทางของพ่อเซียนสิรินธร และกะของพ่อเซียนสองห้องนะคะ แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ก็คือแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะ เบิ่งให้ครบทุกสำนักนะคะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วเอามาวิเคราะห์ใส่กันว่ามื้อนี้โตใดเป็นตาคือ โตใดเป็นตาหยิบตาจับนะคะ เลขลาววันนี้นะคะ เซียนสองก็ต้องขออวยพรนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกๆท่านนะคะ เฮงๆ มันๆ กันนะคะ แลงนี้หยิบจับโตใดก็ให้ออกโตนั่นนะคะ มื้อนี้แต่ละเซียนกะมั่นใจเป็นพิเศษ คุณพ่อคุณแม่ คัดมาให้คักแน่นะคะ คุณพ่อคุณแม่มักของผู้ใดกะเลือกเอาของผู้นั้นเด้อจ้ะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ เซียนสองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใคร ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำ คลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ